มันไหม้อะไม่ระเบิดเลยอ่ะ มันไหม้จากไหน น่าจะไหม้รถด้วยแหละ
เบิ่งดูใหญ่ละ
สวัสดีครับ นคร45รายงานในที่เกิดเหตุนะครับขณะนี้ รถน้ำของมูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็ของอบต.ราชาเทวะ และบางแก้ว และหน่วยบรรเทาสาธารณภัยหลายหน่วยนะครับช่วยกันสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับขณะนี้สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
จากขั้นตอนจุลกร45กำลังตบ13บ2 2พ14กำลังอาสาสมัคร พร้อมรถน้ำรถปชของมูลนิธิร่วมกตัญญูสิทธิมาที่จพภายในซอยกิ่งแก้ว15เบื้องต้นเป็นลักษณะเพลิงลุกไหม้ ภายในโกดังเก็บของ ขณะนี้จากการปฏิบัติการใช้น้ำจำนวน2 ถึง 3หัวฉีดควบคุมเพลิงไว้ได้แสงเพลิงอยู่ในวงจำกัด กำลังสาธารณโดยบรรเทาสาธารณภัยเหนือใต้ทนที่จอดรถที่หมาย กิ่งแก้วซอย15ห่างไกลให้ยกเลิก รับแจ้งที่เหตุขณะนี้สถานการณ์โดยรวมควบคุมเพลิงไว้ได้อยู่ในวงจำกัด นคร83เป็น
เป็นเหตุไฟไหม้นะครับ เป็นเหตุไฟไหม้ใน โกดังนะครับซอย กิ่งแก้ว15นะครับ ขณะนี้ยืนยันนะครับว่า เจ้าหน้าที่นะครับ สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะครับเพลิงสงบ ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาอย่างรวดเร็วนะครับจึง ใช้น้ำควบคุมเพลิงได้อย่างรวดเร็วนะครับก่อนที่จะลุกลามนะครับความเสียหายก็เพียงแค่ตรงนี้นะครับ มีเจ้าหน้าที่ของอบต.ราชาเทวะ นะครับมี เทศบาลที่อยู่ใกล้ๆนะราชาเทวะบางแก้วมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยครับนำรถน้ำ มาช่วยควบคุมเพลิงขณะนี้ยืนยันนะครับว่าเพลิงสงบ ไม่มีแสงเพลิงแล้วนะครับไม่มีแสงเพลิงแล้ว เป็น เหตุเพลิงไหม้ในซอยกิ่งแก้ว15นะครับ โดยบรรเทานะครับพี่น้องหน่วยบรรเทาที่กำลังมาสนับสนุนนะขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับใครเห็นไลฟ์สดแล้วช่วยประชาสัมพันธ์ตอบบอกต่อด้วยนะครับว่าขณะนี้ ในที่เกิดเหตุนั้นสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะครับ ให้ยกเลิกเลยนะครับให้ลดความเร็วหรือยกเลิกได้เลยนะครับเพราะว่า จะได้ไม่เป็นปัญหาใน แออัดในจุดเกิดเหตุนะครับขณะนี้ยืนยันนะครับว่าเจ้าหน้าที่นะครับสามารถใช้น้ำ ควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับเพลิงสงบแล้วนะเพลิงสงบ เสียหายเป็นกองสิ่งของนะครับก็เนี่ยครับ ความร้อนนะจะเห็นได้ชัดว่าความร้อนเนี่ย ทำความเสียหายกับเฟอร์นิเจอร์ที่ เตรียมส่งนะเพราะว่าอันนี้น่าจะ wrap พลาสติกเอาไว้เห็นไหมครับ พลาสติกละลายเลยนะครับ แล้วก็มีสิ่งของที่ เตรียมส่งอีกหลายชิ้นนะมีพรมมีสิ่งของต่างๆเนี่ยที่ ได้รับความร้อนนะเนี่ยเสียดายโอ้โห นะครับเป็น โอเคครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะ ตรุษจีน นะครับวันตรุษจีนวันนี้เราได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ตั้งแต่เช้าเนี่ยหลายพื้นที่มากเลย เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เวลาเป็น เทศกาลตรุษจีน เราจะได้รับแจ้ง เหตุเพลิงไหม้เนี่ย ถี่ขึ้นมากกว่าเดิม ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็น สิ่งใดๆก็ตามนะครับแต่ทุกครั้งที่เป็นเทศกาลตรุษจีน จะได้ รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้และก็ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ ตอนนี้จะเห็นนะครับเจ้าหน้าที่ นะครับก็จะเห็นพี่น้องหน่วยดับเพลิงจากหลายหน่วย นะครับ รวมกำลังกันมานะครับใช้ น้ำควบคุมเพลิงนะครับ อ่านแชทด้วยพี่ยอด ว่าไงครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ยอดเยี่ยมเลย ที่ไหนเหตุเกิดในโกดังนะเป็นโกดังภายในซอยกิ่งแก้ว15ภายในซอยกิ่งแก้ว15นะครับ ต้องบอกว่าเนี่ยครับอันนี้ เจ้าหน้าที่ก็ใช้น้ำนะครับ ควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว อ๋อเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ นี่ครับ หัวใจสำคัญเลย เป็นฮาร์ดดิสก์กล้องวงจรปิดใช่ไหม น่าจะกู้ได้น่าจะกู้ได้ น่าจะกู้ได้ ครับเจ้าทางโรงงานนะครับก็มาเอา หัวใจเป็นกล่องฮาร์ดดิสก์ของกล้องวงจรปิดนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์สดๆนะครับ ภายในซอยกิ่งแก้ว 15 เป็นเหตุเพลิงไหม้ภายใน โรงงาน ซึ่งขณะนี้นะครับเราจะเห็นว่ารถน้ำจาก ทั้งมูลนิธิร่วมกตัญญู แล้วก็ ของ องค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะนะครับ ใช้ความเร็วมานะครับสามารถควบคุมเพลิงได้อย่างรวดเร็ว นะครับต้องบอกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้นี่ใช้เวลาไม่ถึง15นาทีนะครับ เป็นโกดังเก็บสินค้าภายในซอยกิ่งแก้ว15ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับ ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องหน่วยบรรเทาสาธารณภัยที่กำลังเดินทางมานะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากๆเลย ขณะนี้ในที่เกิดเหตุนั้นสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะครับ ให้ลดความเร็ว นะครับและยกเลิกที่หมายได้เลยนะครับขณะนี้ เป็นขั้นตอนของการดับถ่านแล้วก็น่าจะสั่งหยุดน้ำแล้วนะครับขณะนี้สัญญาณสั่งหยุดน้ำจากด้านใน นะครับ สัญญาณสั่งหยุดน้ำจากด้านใน ออกมาแล้วนะครับ การดับถ่านเป็นผลนะครับเสร็จสิ้นแล้ว ขณะนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงจะเข้าไป เคลียร์ ภายในนะครับว่าความเสียหายก็ประมาณนี้ครับ ครึ่งโกดังนะความเสียหายประมาณครึ่งโกดัง นี่ครับ เป็นเจ้าหน้าที่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะแล้วก็ รถดับเพลิงของมูลนิธิร่วมกตัญญู นะครับกำลังนี่ครับ ดูผบ.โด่งมาแก้มแดงมาเลยครับผบ.โด่งนะนี่ ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆเลย
เรื่องอะไรเลย
<laughs> ครับก็
ที่เอา ที่เดี๋ยวไปด้วยหาตาเองไงนะดึงเลยนึง
ดึงเลยใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะ ผมดูว่าสัตว์ขยะเนี่ย
ใช่
นี่ดึงเลย
ใช่ครับ
นี่ปุ๊บนี่เลย
ดึงสลักออกถูกต้องครับแล้วก็กดสายเลยใช่ครับไปเจอเลย
นี่แล้วก็กดสายเลย ดูนี่
อ๋อมือแตกเลยใช่ไหม
ช่วย ได้ครับ
อ๋อได้กดไหมเมื่อกี้ได้ฉีดไหม
นี่ครับถามครับ
พี่เล่าให้ฟังหน่อยพี่เห็นเหตุการณ์เป็นยังไง
ทีแรกผมมาเดินมาเห็นไฟไหม้ผมบอกว่า
ครับ
ไอ้ประตู
ครับ
กุญแจล็อกอยู่
ต่อประตูปิดด้วยเหรอ
ครับไอ้กุญแจอยู่
อ๋อประตูล็อกข้างนอกด้วย
ครับ ตรงนี้ก็เอาไม้เคาะเอาตีกุญแจเคาะ
ตีกุญแจออกเลย
ปุ๊บเขาปุ๊บไป
เอาถังดับเพลิงมาฉีดเลย
พี่เอ็ม
ครับ
ถังแรกไม่อยู่ถังสองไม่อยู่ นี่ผมโดน
ดึงปลดกดทรายนี่ถูกไฟด้วยร้อนเลย
ไฟที่
แต่ปลอดภัยนะ
ผมว่าเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ครับ
บอกมาผมไม่ไหวนะผมบอกเลย
ควันมันเยอะด้วยใช่ไหม
เยอะ
ควันเยอะไฟเยอะนะ
ใช่
และมีคนโทรแจ้งสายด่วนด้วยใช่ไหม
ก็ไม่รู้แต่ผมเดินมาช่วยเรา
โอเคครับก็โชคดีนะควบคุมไม่ได้อย่างรวดเร็ว ต้องขอบคุณนะพี่นะปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ก็เป็น น่าจะเป็นคนงานของที่โกดังก็เล่าให้ฟังนะครับว่าประตูสวัสดีขอบคุณนะครับ ประตูโรงงานประตูโกดังล็อกไว้ด้านนอกนะครับแล้วก็มีเหตุไฟไหม้อยู่ข้างใน ฮะ ไรเลย เก็บด้วยดิ เก็บให้หน่อยเก็บเลย จัดเลยภูมิ นี่ครับ อันนี้ครับ ทีมดับเพลิงตะวันออก50-50นะครับหน่วยตะวันออก50-50ของมูลนิธิร่วมกตัญญู จากประชาชนเพื่อประชาชนนะครับ ตะวันออก50-50นี่ก็เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะ เจ้าของพื้นที่ด้วยนะต้องขอบคุณนะมาอย่างรวดเร็วเลย ขณะนี้ก็ ยืนยันนะครับว่าเพลิงสงบ อย่างสิ้นเชิง นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะไปตรวจสอบความเสียหายด้านในนะครับ สวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ นี่ครับมีแสงสว่างมาสนับสนุนแล้วนะครับ อุปกรณ์ส่องแสงสว่าง ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับนี่มาแล้วครับนี่ เป็นเหตุ เพลิงไหม้นะครับโกดังภายในซอย กิ่งแก้ว15พื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ พื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ นี่ครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง ของบางพลีนะครับก็มา ตัดกระแสไฟให้นะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงของ สาขาบางพลีนะมา ตัดไฟให้เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ จะเห็นได้ว่าขณะนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ หลวงพ่อ พาเดินดูรอบที่เกิดเหตุนี้ความวุ่นวายในชุลมุนของรอบๆที่เกิดเหตุนะครับ นี่ครับ นี่ครับของบางแก้วนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วนำกำลังมาสนับสนุนนะครับรวดเร็ว โอ้ตรงนี้ก็มีโป้งชึ่งอยู่นะครับ ตรงนี้มีโป้งชึ่งอยู่ <laughs> สวัสดีครับ
ไม่เคยเห็นรถ ดับเพลิงเราเลยบอก
นี่ไงครับมาอย่างรวดเร็วเลย ก็เป็นที่ตกใจของตรงนี้กำลังจะมีปาร์ตี้อยู่แน่เลยใช่ไหมครับ ตรงนี้กำลังปาร์ตี้อยู่ก็ตกใจดีมีคนอยู่นะครับอย่างน้อยก็คือ
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวอันนี้อัดวิดีโอไงที่จำไม่ได้
ต่อได้เลยนะพี่ต่อได้เลยนะตรงนี้ ต่อได้เลยต่อได้เลย <laughs> โอ้โหนี่ชอบชุดนี้จริงๆเลยดูนี่ นี่นะแทน ชุดนี้นี่แน่นอนเลยครับบึ้มเลย โอ้ยนี่รีเจนซี่ช่วยยกเข้าไปหน่อย
ขึ้นรถเลยใช่ไหมยกขึ้นรถเรานะ
<laughs> Happy birthday นะครับมา happy birthday กันนะครับนี่ครับ ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
ปิดแล้วจะปิดแล้วอย่าสั่นอย่าสั่น
ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดของ นครหลวง022นะครับ030นะครับก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ปีนี้ครบเท่าไหร่ครับ <laughs> หนีเลย <laughs> เขารู้ตัวเขารู้ตัวนะครับเขารู้ตัวซะก่อนแม่ เขารู้ตัวซะก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่ ฮีโร่ตัวเป็นๆนะครับในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ นะครับ
ไม่น่าเอาเทียน
แม่เขารู้ตัวซะก่อนนะ <laughs> เขารู้ตัวซะก่อนเฮ้ยยังไงก็ต้องโดน <laughs> ยังไงก็ต้องโดนนี่ดูครับ ยังไงก็ต้องโดน ตอนนี้ทุกหน่วยก็เตรียมเก็บอุปกรณ์นะครับ ขอบคุณทุกหน่วยนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นวันตรุษจีน จะเป็นเทศกาลใดๆก็ตามนะครับนี่ก็มาไกลเลยเห็นไหมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลใดๆก็ตามนะครับตรุษจีนปีใหม่สงกรานต์พวกเขาเหล่านี้ไม่ได้หยุด นะครับหนำซ้ำคือกลับต้อง เข้าเวรเฝ้าระวังมากกว่าเดิมอย่างเช่นผมบอกไว้แล้วนะครับว่าตรุษจีนเนี่ย สิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นก็คือ นะครับก็คือฟืนไฟ วันนี้ต้องบอกว่า มีได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ประมาณ4จุดนะครับ ประมาณ4จุดเพราะฉะนั้น ในเมื่อใน ช่วงเทศกาลแล้วมันเกิดขึ้นบ่อยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเราไม่ประมาทนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าความบังเอิญหรือสิ่งใดๆก็ตาม นะครับในทุกครั้งที่เป็นเทศกาลตรุษจีนเราจะได้ ขอบคุณเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับขอบพระคุณครับ นี่ครับการไฟฟ้านครหลวง สมุทรปราการนะครับบางพลีก็มาตัดกระแสไฟเพื่อให้ในจุดเกิดเหตุปลอดภัย เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็หยุดใช้น้ำแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่หยุดใช้น้ำแล้วแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีการเข้าไป สำรวจความเสียหายนะครับความเสียหายที่ผมให้ดูนะครับ ก็เนี่ยประมาณในของโกดังนะครับก็จะเสียหายไปประมาณ เอาจริงๆก็คือเสียหายไปครึ่งโกดังนะครับในโกดังก็มีสินค้าที่แรปไว้รอส่ง นะครับรอเพื่อจะส่งลูกค้าด้วย แล้วก็ตรงจุดนี้ก็น่าจะเป็นกองแล้วหลงตรงที่เป็นเสียหายนี่มันเป็นอะไรส่วนใหญ่เป็นออฟฟิศใช่ไหมครับ ความเสียหายเกิดขึ้นจากออฟฟิศและลุกลามออกไป นะครับด้านนอก รวมไปถึงไอความร้อนก็ทำให้สินค้าที่รับอยู่เสียหายหมดเลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะของไฟอ่ะอยากให้พี่หลงบอกหน่อยว่าเวลาลักษณะของการเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมันจะขยายลักษณะแบบไหนพี่ เวลาที่เกิดเหตุ
ไฟก็ มีความร้อนนะครับความร้อนมันจะเบาตัวเนาะ
ครับ ครับ
ลอยขึ้นสูงครับ
มันก็จะลอยขึ้นสู่หลังคาทุกที่นะครับ
ขึ้นสู่หลังคาแล้วก็จะมีกลุ่มควันกระจายออกไป
แล้วก็จะ มีกลุ่มควัน
อย่างนั้นเนี่ยกระจายออกไปแล้วก็นี้ว่า
กระจายออก
พอเรากระจายถ้ากระจายไปทิศทางไหนถ้าไปเจอกับสินค้าหรือ
ไปเจอกับเชื้อเพลิงนะครับ
เชื้อเพลิงก็จะลุกต่อ
มันก็จะลุกต่อไปเรื่อยๆ คือลักษณะการเกิดไฟจากพื้นราบก็จะขึ้นสู่ที่สูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
สู่ที่สูงไปชนหลังคาก็จะ
หลังคาไปชนเพดาน
ขยายออกซ้ายขวา ไปตามร่องอากาศนะครับแล้วก็อย่างพี่หลงบอกว่าถ้ามันขยายไปโดนเชื้อเพลิงตรงไหนก็ตามมันก็จะลุกลามต่อไปนะครับ
ถ้า เพลิงได้ช้าในช่วง พี่เดินไหนยังพี่ ก็ขยายตัวลุกลาม
ถ้า ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่หลงนะพี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับก็พี่หลงก็บอกว่าในลักษณะของการเกิดไฟเห็นไหมครับก็จะเห็นเลยว่ากลุ่มควันเนี่ยดำขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วก็ หลังคาโกดังเนี่ยเจอความร้อนเห็นไหมครับจะเห็นว่ากระเบื้องเนี่ย ร้อนแตก หล่นแล้วแล้วก็ควันดำก็ขยายออกไป นู่นขยายออกไปนู่นเลยเห็นไหมครับดำออกไปนู่นแล้ว ก็เลยทำให้ไอความร้อนเนี่ย ละลายนะครับเปลวของความร้อนไอของความร้อนเนี่ยก็ทำลายสินค้าที่รอส่งอยู่ด้วยนะครับก็เท่ากับจริงๆแล้วมันเสียหายทั้งโกดังนะ ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วคือความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นทั้งโกดังเลย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจสอบนะครับหาสาเหตุกัน อีกต่อไปนะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นความโชคดีบนความโชคร้ายนะครับที่เจ้าหน้าที่ นะครับทั้งของมูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็ของ องค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วแล้วก็พี่น้องหน่วยบรรเทาสาธารณภัยที่อยู่ใกล้เนี่ยใช้ความเร็วมา ควบคุมเพลิง ได้อย่างรวดเร็วนะครับความเสียหายก็จึง มีเพียงเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คงยังต้อง เป็นการ เตือนภัยนะแล้วก็เฝ้าระวังกันอีกด้วยว่าถ้า เราประมาทเผลอเลอเมื่อไหร่โอกาสเกิดขึ้นแบบนี้เกิดขึ้นได้ทุกที่นะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเพิ่มความระมัดระวังนะครับ โอเคนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะ แยกย้ายกันไป ถอนกำลังกลับไปประจำหน่วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับฝากทุกท่านนะครับ ส่งกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับกดติดตามกด แจ้งเตือนเอาไว้ทุกช่องทางนะครับเมื่อมีสถานการณ์เราก็จะกลับมาร่วมกันเตือนภัยร่วมกันเป็นสายตรวจภาคประชาชนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่สำนักงาน บางพลีนะครับเพราะว่ายังมี ภารกิจ ต่อเนื่องอยู่นะครับ มีประชุมอยู่นะครับนี่เราออกมาจาก ที่ประชุมใน อาคารใหญ่มูลนิธิร่วมกตัญญู เดี๋ยว
403พระนคร20 50
นี่ครับก็เป็นหน่วยเห็นไหมครับหน่วยบรรเทาภัยบางพลีเป็นกลุ่มอาสาสมัคร ในพื้นที่ของ บางพลีสมุทรปราการ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยหลังว่างหลังว่างถอยเลย ถอยเลยถอยเลยหลังว่างครับหลังว่างถอยเลยถอยเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆเลย ถอยเลยถอยเลย พี่น้องจากหน่วยบรรเทาภัยบางพลีก็เป็นรถเคลื่อนที่เร็วด้วยนะครับเป็นทีม บรรเทาสาธารณภัยใน จังหวัดสมุทรปราการนี่ครับโชเฟอร์ผู้หญิงด้วยเห็นไหมครับ <laughs> ดูครับถอยเห็นไหมครับนี่ นี่คันหนึ่งขอบคุณนะครับนี่มากันเป็นทีมใหญ่เลย ขอบคุณทุกคนนะครับ นี่ครับ ทีมอาสาสมัครบรรเทาภัยบางพลี นะครับในสมุทรปราการแล้วก็นี่ครับองค์การบริหารส่วนตำบล บางแก้วงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลเมืองบางแก้ว นะครับเขต ติดต่อ ของราชาเทวะมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เวลาเกิดเหตุในพื้นที่นี้เราบอกเขาเหนียวแน่นกันมากนะครับ ราชาเทวะบางแก้วบางพลี น้อยบางพลีใหญ่ โอ้ยต้องบอกว่าเวลาเกิดเหตุนี่เล็กๆนะ ถ้าเกิดใหญ่เนี่ยบอกตรงเขามากันแบบ เต็ม steam มีอีกหลายหน่วย นะครับอันนี้ก็ รถ ของทีมดับเพลิง หน่วยตะวันออก 50-50 ของมูลนิธิร่วมกตัญญู <laughs> 50-50 ก็100ใช่ป่ะ ตะวันออก 50-50 รวมกันเป็น100พอดีเลยครับเต็ม100ครับหน่วยนี้ เต็ม100ครับ แต่เฉพาะโด่งเนี่ยเกิน100ขอบคุณนะครับทีมตะวันออก 50-50 แล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะเนี่ยเจ้าของพื้นที่ยังคงอยู่สังเกตการในจุดเกิดเหตุอยู่นะครับเพราะยังถอนไม่ได้ นะครับ โอเคประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยว พบกันใหม่เมื่อมีสถานการณ์นะครับฝากทุกท่าน กดแจ้งเตือนกดติดตามกด อะไรก็ได้กดเอาไว้แล้วกันเมื่อมีสถานการณ์เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะ สวัสดีครับ
พระนครสิริตรวจสอบผู้เสียชีวิตรพเกินเสร็จ
แสบตา
2410 8 25ในเขตสนวิภาวดีตรวจสอบว่า40ตรวจสอบว่า40ในเขตวิภาวดีพระนคร20 57 411เป็น
ในนายสวผู้กำกับถามอ่ะ
ราคาจะส่งให้เราเรียบร้อย
นายสวนะ
15
ฮะ อะไรนะ ผู้กำกับแข่งเองอ่ะ ไม่ตอบกันแล้ว
ตอบได้ยังไงก็ฆ่ากันดิ
ไม่ตอบเขาก็